เนาะเอื้อนี่ๆๆๆๆ
เออ
พุ่นๆๆมึงบ่เขตชานเมืองเด้อนี่
อันเด
ชานเมืองเด้อนี่
ชานเมือง อุโมงค์
ป๊ามีอุโมงค์กันบ่
อุโมงค์งามเนาะคักเนาะ
ป๊า ดโตสุดยอดอีหลีพี่น้องบ่ได้บ่ยังบ่ได้ลงมาจักเทื่อเด้อนี่มีแต่อยู่เทิงเลย
อ้าวแม่นบ่
แม่น
แน่เจ้าก็ครั้งแรกคือกัน
ปกตินั่งแต่รถไฟเด้
โอ
นั่ง BTS นั่งสายสีแดงพี่น้องบ่ได้มาสัมผัสถนนแบบนี้จักเทื่อนะ
้ อืมๆ
โหเนาะสุดยอดเลยเมื่อกี้ปึ๊ดๆเลย
อืม อย่าสิว่าซั้นว่าซี้เด้อมันแปลกหูแปลกตาเนาะบ้านเรามันบ่มีเราเห็นเราก็ตื่นเราตื่นอีหลีหั้นนะตื่นอีหลีเว้าแท้นี่แหละ
แม่นแปลกหูแปลกตาเราอีหลีพี่น้อง แม่น
มัน มโหฬารหลาย
มันแปลกตาเราเนาะเราบ่เคยเห็นแบบนี้นะครับ
แม่นรีวิวแต่หนทางนี่
นี่ถนนเห็นบ่พหลโยธิน 59
ก็พอแรง
จะไดเอื้อยจะไดจั่งใดถนนเมืองไทยเอื้อย
คักหลายว่าซั่นสาสบายดีเด้
ครับผม
อสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดี FC บ่าวนกบ่าวลาวใต้เด้อมาพบกับตาดำสาวลาวใต้
มา มากับไผเอื้อยแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยมากับไผ
มื้อนี้ตาดำสาวลาวมากับน้องกี
ครับผมแล้วก็
้แล้วก็น้องชายเด้อนี่เด้อ
พี่เขยพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นน้องชายน้องชาย
น้องชายบ่
เพื่อนสาว เพื่อนสาวแม่น
ครับครับครับ โอ้เห็นมาเที่ยวไทยแม่นบ่เอื้อย
บ่ จักสิเว้า
มาเที่ยวไทยแม่นบ่
มาเที่ยวไทยมาหลิ้นไทยเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีเมืองไทยจ้า
โอ้โฮ ครับครับ เป็นจั่งใดแหน่เอื้อยถนนเมืองไทยนี่แม่นบ่เอื้อยเห็นบ่เห็นบ่เอื้อยนะครับ
เพิ่นจะมาเฮ็ดถนนหนทางจบงามมันแท้ๆเทิงๆล่ะ
แม่นแม่นเอื้อย
อ้า
ถนนแบบบอกเลยว่าหลายจุดเด้อเอื้อยเด้อ
ย เอื้อยยังงึดว่า ป๊าบ้านเพิ่นแบบเอื้อยมามันแบบ จั่งใดดีเคยมากรุงเทพเมื่อ10ปลายปีที่แล้ว
อ๋อ
แล้วมาครั้งนี้แบบมันเปลี่ยนไปเบิดเลยแบบความรู้สึกมันคือแบบบ่แม่นเมืองไทยหั้นนะมันแบบคือมาเที่ยวแบบว่า
ครับผม อืม <laughs> ต่างประเทศเนาะ
ต่างประเทศหั้นนะเออประมาณนั้นนะ
ครับผมเบิ่งเอื้อยเพิ่นบ่นี่สถานีเด้อนี่สถานีรถไฟสายสีแดงเพิ่นเด้อนี่
อันนี้ รถไฟตัวนี้แม่นหยังแม่น
แม่นสายแม่น
มีคนขับ
มีแต่ว่ามันไวเด้อเอื้อย
โอ้เจ้ารู้เบิดเนาะเจ้าเนาะ
แม่นแม่นนี่แหละที่มาน้องนั่งมานี่สายนี่แหละ
อ๋อสายสีแดง
สายสีแดงนี่แหละ
แล้วบัดนี้ทางที่เราไปนี่มันเป็นแบบจั่งใดโซนหม้องใด
นี่น่าจะเป็น
โซนอิหยัง
ถนนทางออกไป แถวจตุจักรเอื้อยตัวนี้น่าจะแม่นนะน้องก็บ่แถวนี้เขตนี้บ่ค่อยมาปานใด
อืม
เพราะว่ามันบ่มีรถไฟฟ้าเดะแถวนี้ แบบว่ามันบ่ไกลกับรถไฟฟ้าปานใดหั้นนะปกติน้องจะนั่งรถไฟฟ้าอันนี้แม่นเขตบขส.บขส.หมอชิตพี่น้อง
อืม ตอนนี้เราก็นัดกันอยู่บขส.หมอชิต
แม่นแม่นแม่นสิพาเอื้อยเพิ่นไปหาไผก่อเอื้อยไปหาไผ
ท่านผู้ชมเด้อ เด้กี่ลาดพร้าวกี่ ลาดพร้าวตัวเราเห็นเขาเว้ากันอยู่ในทีวีหั้นลาดพร้าวลาดพร้าว
อ๋อ อันนี้แม่นถนนลาดพร้าวเด้อบ่แม่นตัวลาดพร้าวเดะถนนเส้นไปแม่น
ถนนไป โอ
แม่นถนน้เส้นไปซื่อๆพู้นๆๆทางหน้า
ลาดพร้าวแท้ๆมันอยู่ไสอยู่ทางหน้า โอ
ติดลุ่มหมอถนนหมอชิตที่
้
BTS ที่น้องเว้าที่น้องไปตอนนั้นนะลุ่มๆจักหน่อยก็แม่นลาดพร้าว
อ๋อ
บ่ไกลปานใดในเขตนี้
จะมาอยู่ได้จักเดือนแล้วนุ
5 เดือนแล้วเอื้อย5 เดือนแล้วนี่ครับพี่น้องเอ้ย
ป๊ามาสิถามอยู่บ่มีโอกาสได้ถามกันจักเทื่ออยู่ลาวก็บ่มีโอกาสได้ลงคลิปนำกันจักเทื่อ
แม่นๆ ครับ
มาลงคลิปนำกันครั้งแรกเทื่อแรกก็คืออยู่เมืองไทยเลยพี่น้องอยู่เมืองไทยบ่แล้วพีกไปกว่านั้นก็คืออยู่กรุงเทพมหานคร
ๆอยู่เมืองไทยพี่น้อง แม่นๆ
เขาสิว่าแล้วสาวอันนี้มาแต่ไสบ่าวหนูแม่ใหญ่อันนี้เรามาแต่ไส
<chuckles>
เอาส่องเอื้อนฝากเอื้อยแหน่เด้อฝากส่องให้เอื้อยแหน่เด้อมื้อนี้ได้
ครับผมฝากเอื้อย ผมด้วยเด้อครับพี่น้องเอ๋ยเอื้อยตาลำเนาะ
แม่ ตาดำสาวลาวใต้เป็นภาษาไทยเด้อฝากติดตามแหน่เด้อ
อ่า
แม่นเนาะ
เบิ่งเอื้อยเบิ่งถนนพู้นๆๆๆ
เอื้อยก็บ่จักสิเว้าอิหยังแหละล่ะเบิ่งฟังแต่ว่าอยากนอนก็จนบ่นอนญ้อนว่าอยากเบิ่งอยากเบิ่งทาง
โอ้เมื่อยแหน่ว่าติอยากเบิ่งถนนเนาะความเจริญบ้านเพิ่นเนาะ
แม่น เพิ่นเฮ็ดได้จบได้งามอีหลีเนาะเป็นตา
3-4 เลนเอื้อยเห็นบ่
งึดตาง้ออีหลีจั่งใดจึงเฮ็ดได้
ครับผมอันนั้นก็แม่นทางด่วนเด้อฮะ อันนั้นทางด่วนอันนี้ทางยกระดับอันนี้
เขาก็เก่งอีหลีเนาะ
สุดยอดเลยคือแบบว่า
เสา
ถ้าจะเห็นแบบถนนแบบหลายๆเส้นสายน่ะแม่นเข้ามาประเทศไทยเลยนะจะเห็นเบิดเลย
ปูนอิสังเขาเอิ้น
แม่น
ความแข็งแรงเราเบิ่งความมันหนาเนาะ
แม่นๆๆเบิ่งพู้น
จะเบิ่งมะความว่าได้มาตรฐานของเขาเขาเฮ็ดนะ
ครับผม
ป๊าดติโถ จักเขาพากันไปไสเนาะหล่าเนาะ
แม่นๆรถนี่ก็หลายเอื้อย <chuckles>
ซะมา อึกกระทึกครึกโครมแท้ ที่จริงแล้วสิมาฮอดแต่โดนแหละแต่ว่ารถติดเป็นชั่วโมง
แม่นๆถ้านั่งรถ สายทางนี่จะติดแหน่จักหน่อย เห็นบ่คนส่วนหลายเขาเจ้านั่ง BTS บ่นั่งรถไฟบ่นะมันจะไปง่ายเดะ เพราะว่าเมืองไทยรถหลายรถหลาย หลายสุดในอาเซียนเดะนี่ เต็งหนึ่งเลย
เจ้ามานี่เจ้าอยู่แถวใด
น้องอยู่พู้นเขตรังสิตพู้น
เขตรังสิต นี่เฮาสิพากันไปอันนั้นเด้อทุกคนเด้อเด้อสิว่าแล้วสิพากันไปไสสิพากันไปกินข้าวอยู่เรือนเอื้อยฮักของตาดำสาวลาวใต้ก็เลยว่าชวนบ่าวนุไปเยี่ยมยามนำกันเลย
ครับผม แม่นๆถือโอกาสมาลงมาถ่ายคลิปก็เลยพ้อเพิ่นเอื้อยก็เลยนัดเพิ่นเลยพี่น้อง
แม่นเว้าว่าเด้อทุกคนมาเมืองไทยนี่รีวิวแค่ถนนหนทางนี่ก็เป็นเดือนก็บ่เบิด
ครับผม แม่นๆ
บ่ต้องบ่ทันได้ฟ้าวไปเอาแนวอื่น
โดย
บ่าวนุว่าบ่เนาะแม่น
แม่นๆโอ้ถนนสุดยอดเลย
หลายแรงพี่ซังสองชั้นสามชั้นโอ้ยพิลึกหลาย
สุดยอดพี่น้อง
รถไฟบ่มีคนขับเอื้อยก็ไปขี่มาแล้วเด้อจั่งใดเขาจึงเฮ็ดได้มันมีรางเดียวเนาะ
ไปขี่แล้ว โอ้ แม่น
แม่นเก่งเก่งสุดยอด
ๆระบบ ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ บังคับเด้อเอื้อย
กี้ระบบคอมพิวเตอร์มันฉลาดกว่ามึงอีกหลาย
แบบบังคับนี่แม่นๆ <laughs> เขาเจ้าแบบ
<laughs> เฮานี่ปึก
ใช้ระบบคอมแบบอันนั้น
สู้คอมบ่ได้เนาะ
แม่นๆ
แม่นโอ้ยเก่งอีหลีพี่น้องยอมรับสมกับว่าเป็นเมืองกรุงเป็นนครเป็นเมืองที่แบบว่าบ่เคยหลับใหลแล้วก็บ่หยุดการพัฒนาอีหลีพี่น้องว่าซั่นซะเออพู้นๆๆที่เว้าให้เอื้อยแล้วเอื้อยบ่เคยเห็น
ครับผม แม่นๆอืม สิว่าบ้านนอกแหล้วเนาะเออ
เขาแฮงคอมเมนต์อยู่ว่า
แม่นๆ
พวกบ้านนอกเข้ากรุงเอ้าก็บ้านนอก
<chuckles> เฮาก็บ้านนอกอีหลีหั้นแหละนะอันนี้คือยอมรับ
เฮาบ่เคยเห็นเนาะ
ครับ
เฮาบ่เคยเห็นอีหลีบ้านเฮามันบ่ได้มี
อ๋อเห็นบ่เห็นบ่เอื้อย
แม่น
ถนนนี่บอกเลยว่าหลงนะน้องมายังหลงนะ แบบว่า
จั่งใดเขาจึงจักไปเนาะ
แม่น เพิ่นขับรถจั่งใดเนาะบ่ลืบ่อันนั้น บ่หลงเส้นบ่น้องก็ว่าแหละ
อืม เดี๋ยวจักหน่อยจะสิกลายเป็นผู้บ่าวเมืองกรุง
<chuckles>
เออเดี๋ยว
ก็ถือว่าชิ รู้ทางหลายเติบเดะน้องก็นะ
อืม
บางเขน
อันนี้ด่านบางเขนเงินสดอัตโนมัติ พิลึกหลายเนาะระบบเขาเจ้า
แม่นๆพู้เห็นบ่ บางทีเพิ่นสร้างอันนั้นถนนรถ ประจำทางหรือว่าอันนี้รถไฟแม่นบ่รถไฟนี่เพิ่นสร้างยาวฮอดพู้นเดะฮอดรังสิตพู้นเดะเอื้อย
ตัวที่ว่านี่ๆๆมันเป็นห้างๆนี่แม่นหยัง
แม่นแหละนี่แหละน้อง ไส
นี่ๆๆ
โอ้ห้างตัวนี้เพิ่นน่าจะสร้างอีกเดะ
เป็นรางรถไฟบ่
แม่นเพิ่นน่าจะสร้างทางด่วนบ่น้องก็บ่แน่ใจนะอันนี้เพิ่นกำลังวางตมไว้เดะนี่
อืม
เพิ่นอาจจะมีโครงการสร้างอีก
อ๋อ
เห็นบ่สร้างแบบตลอดเลย
บ่หยุดการพัฒนาเนาะ
<chuckles> บ่หยุดยั้งบ่หยุดยั้งเลยนะ
เออ เจ้าเบิ่งเหล็กเขาใช้หั้นนะ
แม่นๆโอ้โฮเนาะ เสาเดียวนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อเอื้อย
เป็นเท่าใดเนาะ มูลค่าคือสิตีเป็นเงินบ้านเราบ่ได้
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เออ หลายอีหลี มักหม้องอันนั้นอีก แต่ละจุดแต่ละจุดเพิ่นสิบอก
แม่นๆ
เพิ่นสิบอกทุกอย่างให้รู้เบิดรายละเอียด เหนื่อยให้หยุดพักง่วงให้จอดนอน
<chuckles>
เออแวะเติมปั๊มแวะนั้นแวะนี้หิวข้าวแวะนี้เข้าห้องน้ำตรงนี้ตรงนั้นเขาสิบอกเราตลอดเวลาเนาะ
ครับผม แม่นๆ น้องขอถามเรื่องหนึ่งว่าการเดินทางนี่สะดวกสบายบ่เอื้อย
การเดินทางเว้าเรื่องความสะดวกสบายนี่สำหรับเอื้อยที่เคยส่ำว่ามาครั้งแรกแหละ10ปลายปีนี่มาบ่ได้มา
การเดินทางนี่ โดย อืม โดย
ถือว่าสำบายแต่เสียอย่างเดียวรถติด
ครับผมแม่นๆๆ
เนาะ สะดวกสบายแล้วมันถึงว่าสิเดินทางไกลปานใดมันก็เฮ็ดให้เราบ่เมื่อยเพราะว่ามันแบบมันมีแนวให้เราเบิ่ง
อืม
แบบ ตามทางตลอดเราก็แบบตื่นเต้นเนาะ
ครับผม แม่นๆๆ
มันก็เลยแบบเฮ็ดให้เราบ่เมื่อยจั่งซี้หั้นนะทุกคนประมาณนั้นแหละ
แม่น ไปเที่ยวหยังมาเมื่อกี้นี่
เออ มื้อทำอิฐไปอุบล
อ๋อ
บินมากรุงเทพขี่เครื่องบินครั้งแรกอีกเด้อ
โอ้ขี่เครื่องบินอีก
แล้วก็ไปเที่ยว
หัวหิน
หัวหินชะอำนี่มาแต่ชะอำ
อ๋อ สาวกี้ได้ม่วนอยู่บ่สาวกี้มาไทย
ม่วนม่วน
ม่วน <chuckles>
สุด
ม่วนสุดๆทั้ง
ทั้งม่วนทั้งเมื่อยเนาะ
แม่น
ม่วนทั้งเมื่อย
อันนี้ก็เป็นน้องกี้เป็น
อา ครับผม
นางเอกช่องของเราแต่ก่อนหั้นแม่นเอื้อยตาดำเองเป็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เอื้อยตาดำหั้นเขาไล่หนีเขาบอกไปๆคุณยายแก่แล้วหนีๆ
ครับๆๆ ครับผม โดยๆ <chuckles> คร
ให้นางเอกัมาเป็นนางกี้แทน
บๆ
บ่ไหวช่วงนี้มัน
แม่น
เมารถ
นี่สาวลาวพี่น้องยังโสดตอนนี้นี่อยากไล่ผัวฝรั่ง
ครับผม โอ้
ที่จริงแล้วบ่ได้มีโปรแกรมไปเที่ยวทะเลดอก แต่ว่าน้องกี้อยากได้ผัวฝรั่ง
โอ้
ก็เลยพาไป
ก็เลยพานางไป แล้วพาไปเบิด เทิงหัวหิน เทิงชะอำ บ่มีผู้ใดถืกใจ
<laughs> กลับมาคืนเนาะ
สิขึ้นรถมื้อนั้นสิเมือแล้วไปถืกใจอันอีสังผู้บ่าวน้อย เขามากับพ่อกับแม่ยังดูดนมอยู่
<laughs>
บ่ไหวได้กี่แบบนั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเมือเลี้ยง
ครับ
เพิ่นว่าเด้ เลี้ยงตัวเองก่อนแม่น
อยากได้ลูกฝรั่งมาเลี้ยง
พี่น้อง
อันนี้ใกล้ถึงนี่พี่ ยังเนาะ อ๋อ ยัง ยัง
ยังบ่ฮอด
นี่พี่น้องออกมาถนนนะครับผม ออกมา
โอ้ อันนี้เฮาขึ้นมาพักเทิงเลย
แม่น แม่น
เออ บ่ฮู้ว่ามันแม่นอีหยังพักเทิงก็ได้ เขาสิว่าได้แม่ใหญ่อันนี้ โอ้ มาก็เว้าจวดจวดโลดเนาะ เขาสิว่า ฝากติดตามแหน่เด้อ เฮาได้ออกช่องใหญ่แล้วมื้อนี้
ครับ พี่น้อง เอื้อยตาดำพี่น้อง ตาดำ
แม่น เอื้อยตาดำ
น้อง เอ้ย เอื้อยของสาวหน่อมแหนมเด้อนี่พี่น้องเนาะ
ของหน่อมแหนม Channel
แม่นๆๆ
แต่ว่า FC บ่าวนุคือสิฮู้จักหน่อมแหนมอยู่เนาะ
เพิ่นฮู้ น่าจะฮู้อยู่ว่าสาวหน่อมแหนมก็
แม่น
ช่วงนี้ก็ฮอตหลายช่วงนี้
แม่น ช่วงนี้กำลัง
บ่าวนุก็ติดตามตลอดอยู่
ไผได้ฟังเพลง แม่นๆ สาวป๊อปสตาร์ก็คอมเมนต์ได้เด้อ
ครับผม ไปฟังได้พี่น้องเนาะ สาวป๊อปสตาร์
สาวป๊อปสตาร์อยู่ทางลาวใต้เด้อ
เพลงสาวหน่อมแหนม
ตอนนี้กำลังเกียมสิออกซิงเกิลใหม่อยู่
โอ้
พี่น้องฝากติดตามแหน่เด้อ ครับผม อีหยังนี่ล่ะ โรงแรมบ่
โอ้ มีหลายอย่างเลยเนาะ ก็แบบ นี่น่าจะเป็น โอ้ น่าจะเป็น
คอนโด
คอนโดเขาเจ้า
นั่น น้องกี้ฮู้อีกแล้ว โอ้ เออ เขาก่อสร้างเลย
แม่น เนาะ แม่น สร้างเลย เอ้ย ยอมรับเลยว่า เป็นถนนนี่แบบ เห็นบ่ ทางกะลุกกะลุน บ่ได้มีได้เมืองไทยนะ
ราบรื่น
แม่น นั่งนิ่มเลย
พ่อใหญ่แก้วเว้าว่า โอ้ย อยากเอารถมาซิ่งอยู่เมืองไทยเด้
<laughs>
ว่าซั่น จะเป็นทางดี
ทางดีพี่น้อง
เออ ขับเบิดมื้อก็บ่เมื่อยแล้ว แม่น ทางดีแบบนี้ว่าซั่น โอ้ เขาสร้างอีสังนี่
น่าจะเป็นโครงการนะ คอนโด
โครงการคอนโด ปาติโท พิลึกเนาะ
นี่มันออกมาชานเมืองได้นี่เอื้อย ชานเมืองได้นี่ เขตนี่ แม่นๆ เขตปริมณฑลที่เขาออกมาแถวนี้
กี้เอาบ่คอนโดนี่ นี่ จัก อันนี้เขาสิเปิดให้จองนี่ เอาบ่กี้ จะเอาผัวฝรั่งแล้วจะก็ชวนเขามาเปิดคอนโดตัวนี้เลย เอาแบบชานเมืองน้อยๆ นึง คงจะบ่มักวุ่นวายเด้ จะว่า โอ้ ว่าซั่น
นี่เอามาฮอดแถวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สกายวอล์กเลยเอื้อยนี่
สกายวอล์กแม่นหยัง
ทางเดิน ทางเดิน
โอ้ สกายวอล์ก ตัวว่าเฮาย่าง
แม่น เฮาย่างแบบ ไปแบบว่ารถไฟ
อ๋อ
อันนี้นะ
สกายวอล์ก
เบิ่งชานเมืองยังมีสกายวอล์กเห็นบ่ เพิ่นสร้างเห็นบ่ ยาวเหยียดเลย
เหล็กเพิ่นหนาอีหลี
แม่น เนาะ แม่น
เพิ่นเอามาเฮ็ด
ปูนปลาพี่น้องเห็นบ่
ระบบความหนาแน่นมาตรฐานอีหลีนะนี่
สกายวอล์ก ສ້າງມັນຍາວໆ ມັນເລີຍ.
ງາມອີ່ຫຼີ ຖະໜົນອີ່ຫຍັງ.
ແລ້ວກໍຖະໜົນແບບນີ້ມີຄົນດູແລນີ້ ນີ້ເອື້ອຍ ມີຄົນດູແລເດ້ນີ້ ເຫັນບໍ່ ມີຕົ້ນໝອກຕົ້ນໄມ້ ມີຄົນຫົດນ້ຳອີກເດ້.
ມາຕັດອີກເນາະ.
ແມ່ນ ມາຕັດອີກ.
ງາມອີ່ຫຼີ ເພິ່ນປະດັບປະດາ. ສາວກີ້ເດ້ ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກ?
ກໍມາອີກ.
ໃຫ້ມາກໍມາອີກ ເມົາລົດກໍມາ.
ເມົາລົດກໍມາ ກໍມາແບບເມົາລົດ.
ທໍລະມານ.
ເອົາໄມໃສ່ສຳພາດເພິ່ນແດ່ເອື້ອຍ.
ໄມເພິ່ນນີ້ ໂອ້ຍ ເອື້ອຍກໍບໍ່ຢາກບາຍແຮງເດ້ ຢ້ານມັນຂອງ
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ຊິບາດຂອງນ້ອງ. ເອີ
ເປັນຈັ່ງໃດໃນຄວາມຮູ້ສຶກ ຄວາມຮູ້ສຶກເຫັນຖະໜົນເມືອງໄທເປັນຈັ່ງໃດ ສາວກີ້?
ຮູ້ສຶກແບບດີຫຼາຍ ແລ້ວກໍຕື່ນເຕັ້ນ ແບບບໍ່ເຄີຍເຫັນສະພານ ແລ້ວກໍສະພານລອຍເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ໄປສະພານຄວາຍລະບໍ່?
ໄປແລ້ວສະພານຄວາຍນີ້ ແລ້ວກໍທາງລຸ່ມກໍມີລົດໄຟໃຕ້ດິນ.
ຂຶ້ນໄປຢືນລະບໍ່ຢູ່ສະພານຄວາຍ?
ຍັງ ເຮົາກາຍຊື່ໆຕິ. ຜູ້ໃດໄປຢູ່ສະພານຄວາຍ ໝາຍຄວາມວ່າເປັນຄວາຍບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໄປໃສແດ່ມານີ້ ຈັກມື້ລະມານີ້?
ໂອ້ຍ ເປັນ
ຈັກມື້ລະກີ້ ຂ້ອຍບໍ່ນັບ
ຫົກມື້ແລ້ວ ຫົກມື້ແລ້ວເອື້ອຍ.
ໄດ້ໜູ ເພາະວ່າຂ້ອຍນັບມື້ແລ້ວຂ້ອຍຊິຄຶດຮອດເຮືອນ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຕ້ອງບໍ່ນັບ ບໍ່ຄອງ ມັນຊິຄຶດຮອດເຮືອນ.
ຄັບ ຄັບ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ.
ທາງລຸ່ມກະອັນນັ້ນມີລົດໄຟໃຕ້ດິນເນາະເອື້ອຍເນາະ. ແບບ ໂອ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີ.
ເອື້ອຍຄືງຶດລົດໄຟໃຕ້ດິນ.
ແມ່ນ ເຂົາເຈົ້າ
ຈັ່ງໃດເຂົາຈຶ່ງຂຸດແບບວ່າ
ເຂົາເຈາະລຸກເດ້ ລອດແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາອີກເດ້ເອື້ອຍ.
ລອດແມ່ນ້ຳ. ແມ່ນ ບໍ່? ເອື້ອຍບໍ່ຈັກ
ແມ່ນໆ ມັນລອດແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາອີກ.
ໂອ້ ຄືເກັ່ງ.
ແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາຢູ່ເທິງ ມັນ ລົດໄຟເຂົາເຈົ້າຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ. ຜ່ານເລີຍ.
ສຸດຍອດອີ່ຫຼີເນາະ.
ສຸດຍອດ. ແມ່ນໆ
ຂ້ອຍຢາກມາ ອີກ.
ຫຼາຍໆຢ່າງ
ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ໃນຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຂ້ອຍກັບນ້ອງກີ້ຫັ້ນ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ມາເຫັນກຸງເທບປຸບ ໂອ້ຍ ມັນຄຸ້ມຄ່າອີ່ຫຼີວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນ.
ເຮົາເມືອນີ້ ເຮົາເມືອຫາເງິນຊື້ຕົ໋ວລົດເຄື່ອງບິນມາອີກ.
ເຄື່ອງບິນມາອີກ.
ມາອີກ ຕ້ອງມາແນ່ນອນ. ຈະໄປເກັບຕັງກ່ອນເດີ.
ສົງການມາບໍ່? ສົງການນີ້ມ່ວນເດ້ເອື້ອຍ. ສົງການອາດຈະໄດ້ມາຢູ່ບໍ່?
ເຂົາແນະນຳວ່າມາຫຼິ້ນສົງການ.
ໂອ້ ມ່ວນເລີຍ ນ້ອງນີ້ ນ້ອງນີ້ຈະຢູ່ຕໍ່ເລີຍ.
ຊວນເຮົາໄປຫຼິ້ນສົງການຢູ່ຫົວຫີນໄດ້ຫັ້ນ ໄປບໍ່? ໄປບໍ່?
ອ້າວ ຢູ່ຖະໜົນເຂົ້າສານນີ້ບໍ່ມ່ວນ
ແມ່ນ.
ຈັ່ງວ່າເດີ.
ໂອ້ ຫຼາຍໆຈຸດເລີຍ ມີເຂົ້າສານ ມີເຊັນທຣັນເວີ
ມາບໍ່ພໍ່ແກ້ວ? ບໍ່ມາ. ພໍ່ແກ້ວກໍ
ມີໂອກາດພີ່ນ້ອງ.
ປົກກະຕິພໍ່ແກ້ວບໍ່ມັກໄປ ມາກຸງເທບຕິດໃຈ.
ນີ້ໆ ເຫັນບໍ່ເອື້ອຍ ນີ້ໆໆ ພຸ້ນໆໆ ເບິ່ງບໍ່?
ຫັ້ນເດ
ເຂດຊານເມືອງເດ້ນີ້ ຊານເມືອງເດ້ນີ້.
ອຸໂມງບໍ່ນີ້?
ເອົາໄມ້ຈັບໃຫ້ເອື້ອຍຕອນນັ້ນ.
ອຸໂມງບໍ່?
ບໍ່ ອັນນີ້ເປັນ ເບິ່ງຖະໜົນພຸ້ນ ປາ
ອຸໂມງ.
ອັນນີ້ເຂດບັດພາສີເດ້ນີ້ເອື້ອຍ ເຫັນບໍ່? ອຸໂມງເດ້ນີ້. ອັນນີ້ອຸໂມງລອດພື້ນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນຫຍັງ? ບ້ານພາສີແມ່ນຫຍັງ?
ບັດພາສີມັນເປັນບັດແບບ ເຂດບັດພາສີ. ປາ ມີອຸໂມງແມ່ນບໍ່?
ອຸໂມງງາມເນາະ.
ປາ ຄັກເນາະ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຮູ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ລົງມາຈັກເທື່ອເດ້ນີ້ ມີແຕ່ຢູ່ເທິງເດ້.
ອ້າວ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແນ່ ເຈົ້າກໍຄັ້ງແລກຄືກັນ.
ນັ່ງແຕ່ລົດໄຟເດ້. ນັ່ງ BTS ນັ່ງສາຍສີແດງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມາສຳຜັດຖະໜົນແບບນີ້ຈັກເທື່ອນະ. ໂຫເນາະ ສຸດຍອດເລີຍ ເມື່ອກີ້ປຶດໆເລີຍ.
ເຂົາຊິວ່າແດ່ວ່າ ໂອ້ຍ ພວກບ້ານນອກມາແຕ່ໃສອີກແລ້ວ ເຂົາຊິວ່າ.
ມາແຕ່ບ້ານນອກ.
ຢ່າຊິວ່າຊັ້ນວ່າຊີ້ເດີ ມັນແປກຫູແປກຕາເນາະ.
ແມ່ນ ມັນແປກຫູແປກຕາ
ບ້ານເຮົາມັນບໍ່ມີ ເຮົາເຫັນເຮົາກໍຕື່ນ.
ແມ່ນ.
ເຮົາຕື່ນອີ່ຫຼີຫັ້ນນະ ຕື່ນອີ່ຫຼີ ເວົ້າແທ້ນີ້ແຫຼະ ມັນມະໂຫຫຼານ
ມັນແປກຕາເຮົາເນາະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບນີ້ນະຄັບ.
ແມ່ນ.
รีวิวแต่หนทาง
นี่ถนนเห็นบ่ พหลโยธิน 59
ก็บ่แฮง
เห็นบ่ BTS ได้อยู่เทิงหั้นนะ BTS ฮอดพี้เพิ่นเลยเอื้อย
โตนี้แม่นสายมีคนขับบ่
แม่นๆ สายมีคนขับ สายบ่มีคนขับมันจะมีสายสีชมพู สายสีชมพูจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์เลย ระบบคอมแบบกดในคอมเลย
มักโซนอันนั้นเด้อ ตามเอื้อยไปโซนแบบ
ครับผม
ต่างประเทศหลายๆเนาะ โอ้ย จะแม่นเบิ่งม่วนหูม่วนตา เขามาเฮ็ดอีสัง เอื้อยก็ยังยืนงงอยู่ในดง
แม่นๆ
กุงว่า เขาไปไส เขามาไส เขามาคือเฮานี่บ่ อุ้ย ฝนตกบักแฮงเนาะ อยู่หัวหิน อยู่ชะอำแฮงแท้แฮงว่า พายุเข้า ว่าซั่นซะ
น้องก็ว่า เอ้า คือมืดวะ ปกติแบบมันจะแลดอะนะ
แม่น ผู้ใดก็งึด
แม่นๆ
จึงบอกไปปักตะไคร้สิ
<laughs>
เห็นบ่ พี่อาร์ตลาวบอกเจ้าว่า น้องกี้ไปปักตะไคร้เล่นหรือเปล่า
โอ้ นี่มี FC ไปหรือจั่งใด มีไผพาไปบ่
มีพี่ชาย แล้วก็พี่สาวที่เฮาสิไปเฮือนลาวนี่แหละ ลาวพาเฮาไปเที่ยว เฮามีอ้ายฮักเอื้อยฮักอยู่นี่
ครับผม
เพิ่นบ่แม่น FC เพิ่นบ่แม่นแบบเบิ่งคลิปเบิ่งคำเฮาดอก เพราะว่าเพิ่นเวียกหลาย เพิ่นแบบนักธุรกิจอีหยังหั้นแหละ แต่ว่าฮู้จักกันนั่นส่วนโต บัดนี้ก็เลยว่า เอ้ย เพิ่นไปเที่ยวลาว แล้วเฮาก็พาเพิ่นไปเที่ยว บัดนี้ก็เลยว่าน้องมีโอกาสไปก็สิไปหา โอ้ย มาเลย มาเลย ฮู้ว่าน้องสิมาแฮงดีใจ พาไปอย่างใหญ่
<laughs>
ตีแต่ว่ามีเวลาหน่อย บ่แม่นว่าเวลาหน่อยดอก ข้อยนี่ว่าง แต่ว่าน้องชายแก้วกับน้องสาวกี้บ่ว่าง เพราะว่าเพิ่นทำงานประจำ
ครับ ครับ
แม่น ว่าซั่นซะ
อันนี้ก็ฮอด นี่ใกล้แล้วเด้นี่ ใกล้สิฮอดสายไหมแล้ว
อ๋อ
ฮอดสายหยุด
สายไหม
ใกล้สิฮอดสายไหมแล้วครับพี่น้อง
สายไหมต้องรอดที่ว่าเขาออกทีวีนะแม่นบ่ สายไหมต้องรอด แต่ว่า
รายการ สายไหมรังสิต รังสิตก็ตรงไปกับแถวน้องอยู่แหละเอื้อย
เจ้าอยู่แถวนี้
แม่นๆ แถวเขตนี่แหละ
โอ้
รังสิต
ห่วย มาโอกาสหน้านี่สิมาขอพักนำแหละ
มาโลด มาโลด มาโลด
ห้องว่างอยู่บ่
ว่าง ว่าง
ย่านว่ามีสาวๆ
อยู่ผู้เดียว
โอ้ย ย่านว่ามาสาวๆเต็มสองสามคนบ่ได้ได๋
นี่ครับผม บรรยากาศเนาะ เขตชานเมือง แม่นๆ ชานเมืองนั่นนี่เอื้อยนะ เขตนี้ เขตปริมณฑลก็บ่ถึงเขตนอกปานใด แต่ว่าก็คือบ่แม่นตัวเมืองกรุงเทพเลย อันนี้เป็นชานเมือง
รถบ้านเพิ่น
แม่น
สายไหม
สายไหม
คนซื้อคนขายก็หลายเนาะ เฮ็ดอีสังก็รุ่งก็เรือง เว้าความขอโทษ ขายปิ้งกล้วยก็ยังมีเงิน
แม่น
จะแม่นสะออน บ้านเขาคนหลาย เฮ็ดอีหยังก็ได้ขาย
ได้ไปใส่ชุดไทย
โอ้ย งามหลาย ผู้ใดก็ว่างามหลาย น้องกี้แฮงงามแหละ
เห็นบ่ เห็นบ่ นักท่องเที่ยวเต็มเลยแถวนั้น
เต็ม มีแต่ชาวฝรั่ง ต่างประเทศเนาะ หลายเชื้อชาติ
สาวกี้ก็
บ่จักจีน เกาหลี เวียดนาม ฮ่องกง จีน ไชน่า
เว้าความขอโทษ
อเมริกา
ประเทศไทยเป็นประเทศที่คนทั่วโลกมาเที่ยว
แม่นเด้อ
แม่น เจ้าบ่ต้องบินไปต่างประเทศ คันเจ้าอยากเห็นต่างประเทศหั้นน่ะ เจ้ามาเมืองไทย เจ้าเห็นเบิดทุกประเทศเลย ว่าซั่นซะ
ครับ ครับ
โอ้ ພິລຶກເນາະ.
พี่น้องเนาะครับผมเนาะ เอื้อยตาดำยังออนซอนพี่น้องนะครับ ถนนของประเทศไทยนะครับผม ยอมรับเลยนะครับว่า ก็คืออลังการงานสร้างอีหลีนะครับผม บอกเลยว่าสุดยอดนะครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้วนะครับผมนะ บอกเลยว่าถ้าไผมาเห็นก็ต้องตะลึงนะครับผม เพราะว่าเรื่องถนนนะครับพี่น้อง เมืองไทยเนาะ อันนี้เขตชานเมืองนะครับผม เขตนี้เนาะ แถวสายไหมนะครับพี่น้อง แถวรังสิตนี่เขตชานเมืองนะครับผม ที่คนลาวหลายๆคนนะครับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับ หลงใหลกับถนนพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นสร้างอลังการอีหลีครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับ ยอมรับเลยว่าถ้าว่ามาฮอดเมืองไทยเนาะ แล้วเห็นถนนหนทางพี่น้องนะครับ แบบนี้ออนซอนนะครับผม ออนซอนคืออย่างเอื้อยตาดำ สาวลาวใต้พี่น้องนะครับ มา ตอนมาแรกๆพี่น้องง่วงนอนนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มตื่นแล้วครับผม เพราะว่าได้เห็นวิวนะครับผมพี่น้องเอ้ย ได้เห็นถนนหนทางนะครับ อยู่ในประเทศไทยนะครับ แบบโอ้โห ว้าวสุดทางกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง โอเคครับทุกคนครับผม คลิปนี้เนาะ ผมก็จะพาเอื้อยตาดำนะครับ ไปบ้านของพี่ชายเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับผม เพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวอ้ายฮักเพิ่นนะครับพี่น้อง หรือว่าพี่ชายนะครับผม ที่ฮักแพงกันนะครับผม พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า โอกาสหน้าครับพี่น้องครับผม ลาไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางพี่น้องเอ๋ยนะครับผม เห็นแล้วยังออนซอนนะครับพี่น้องเนาะ อดใจบ่ไหวคือกับเอื้อยตาดำคือกันพี่น้องนะครับ บ่าวนุมาไทย 4-5 เดือนก็ยังตื่นเต้นคือเก่าพี่น้องเอ๋ยนะครับ ได้มาเห็นถนนหนทางก็ยังตื่นเต้นคือเก่านะครับ เพราะว่าแต่ละเทื่อนะ คือบ่าวนุจะนั่งรถไฟฟ้าพี่น้องนะครับ นั่งรถไฟใต้ดินเนาะ บ่ค่อยเห็นวิวนะครับพี่น้อง แต่ว่ามามื้อนี้ได้นั่งชมวิวกับเอื้อยเพิ่นนะครับพี่น้อง ออนซอนไปตามๆกันนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า โอกาสหน้าครับ สวีดัส สวัสดี สวัสดีครับผม